วัสดีค่ะ วันนี้แม่โก้จะมาแชร์ค่ะ ในเรื่องของการดูแลลูก ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆณตอนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือการใช้นี่ค่ะ ผ้าปิดจมูกนะคะ ทำไมจะต้องพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ค่ะ สิ่งสิ่งนี้เราใช้กันทุกวัน ลูกใช้ไปโรงเรียนกันทุกวันนะคะ เบื้องต้นแม่โก้ได้มีการสอนน้องมิกกี้นะคะ อ่า เกี่ยวกับการใส่ผ้าปิดจมูกนะคะ อ่า ควรจะใส่ คือไม่ต้องสอนให้ลูกอะไรมากค่ะ เพราะว่าลูก ลูกสับสนจำไม่ได้แน่นอน เป็นอันว่าถ้าเป็นผ้าแบบนี้นะ อ่ะ มิกกี้เอาสีนี้ไว้ด้านนอกนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดว่ามิกกี้ออกนอกบ้าน เอาสีนี้ไว้ด้านนอก แค่นี้เองค่ะนะคะ แล้วบอกว่า อ่ะ แล้วก็บอกเพิ่มไปอีกว่ามิกกี้ เห็นไหมตรงนี้ มิกกี้จะหายใจได้สะดวกเลย หายใจออกแบบนี้เลยนะคะ มิกกี้ก็งอเหล็กนิดนึงนะคะ ก็บอก บอกลูกตรงนี้ว่าให้ด้านลวดนะคะ อยู่ด้านบนของจมูก ก็คือสอนแค่นี้ละค่ะ ทีนี้ค่ะ สิ่งที่แม่โก้สอนนะคะ จะบอกว่าใช้ได้จริงค่ะ หนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งค่ะ น้องมิกกี้นะคะ อ่า ไปฝึกพัฒนาการนะคะ แต่สิ่งที่แม่โก้เห็นและชื่นชมลูกก็คือว่าเด็กก็เป็นปกติละค่ะ ในเรื่องของขนาดเราเรายังเป็นเลย เวลาลูกใส่ผ้าปิดจมูกใช่ไหมคะ ขอโทษนะคะ อ่ะ ปึ๊บค่ะ นี่ อ่า แล้วเวลา อ่า นี่นะคะ อืม นี่ค่ะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ ระหว่างที่ลูกรอนะคะ ลูกรอเพื่อที่จะถึงคิวเรียน แม่โก้ก็จะเตรียมกิจกรรมไปให้ลูกยืนระบายสีละค่ะ อ่า ทีนี้ระหว่างน้องมิกกี้ระบายสีใช่ไหมคะคือเด็กอะบางครั้งก็แบบแมสตกแล้วก็หลุดลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือหายใจไม่ออกก็จะตกระหว่างเวลานี้ คือตอนนั้นน่ะลูกอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ข้างๆเลยค่ะ ก็ยืนระบายสีแบบนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะ พอมีเจ้าหน้าที่นะคะ หรือพี่ๆแถวๆนั้นเดินมา แล้วมาชะโงกดูว่าน้องมิกกี้ทำอะไร น้องมิกกี้ทำอย่างนี้ค่ะ ดึงให้มาปิดจมูกค่ะ โดยที่เราไม่ได้บอกลูกค่ะแม่โก้ไม่ได้บอกลูกนะคะ ว่าจะต้องดึงนะคะ คือมันเป็นทักษะที่ลูกเราได้ออโต้เลย แต่ก่อนหน้านี้แม่โก้ก็บอกแล้วว่าเวลาออกไปข้างนอก ปิดให้ถึงจมูกนะลูก เราได้มีการบอกก่อนหน้าแล้วนะคะ ปิดให้ถึงจมูก แต่ถ้าอยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะคะ แม่โก้บอกลูกไว้แบบนี้ แต่ตอนนั้นที่มีพี่เดินมานะคะ มาที่น้องมิกกี้ว่าดูน้องว่าน้องมิกกี้ทำอะไร มิกกี้ดึงขึ้นมาออโต้เลยค่ะ เห็นไหมคะนี่แหละค่ะความพิเศษของลูกเรานะคะ เพราะว่าเด็กพิเศษเวลาทำอะไรนะคะ ส่วนใหญ่เลยจะเป็น pattern หนึ่ง สอง สาม นะคะ จะไม่หนึ่งแล้วสามนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรา input ด้านบวกให้ลูกนะคะ ใส่ข้อมูลป้อนข้อมูลให้ลูกด้านบวก จะบอกว่าสิ่งนี้แหละค่ะ เห็นผลเลยค่ะนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ เมื่อกี้แม่โก้บอกว่าสอนลูกว่าให้เอาด้านนี้อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ ทีนี้น้องมิกกี้จามค่ะ จามจิ้วขึ้นมาเลยค่ะ ทีนี้พอจามขึ้นมาปุ๊บด้านนี้ก็เปียกค่ะ เปียกน้ำลายนะคะ อ่า ทีนี้ปุ๊บ อ่า พอเปียกน้ำลายปุ๊บมิกกี้ก็เข้าไป อ่า ฝึกห้องกระตุ้นพัฒนาการกับคุณครู พอฝึกปุ๊บเนี่ยก็ท้ายชั่วโมงมีการ feedback ให้คุณแม่เข้าไปด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้พอตอน feedback เนี่ยสิ่งที่แม่โก้เห็นนะคะ อ่ะ ตอนที่มิกกี้คุยกับคุณครูเนาะ อ่ะ มิกกี้ก็ อ่ะ ผ้าผ้าตอนแรกผ้าไม่ได้อยู่ที่จมูกนะคะ เพราะตอนฝึกก็มีการอาจจะมีการเอาลงบ้างนะคะ ทีนี้ปุ๊บ อ่ะ ผ้าไม่ได้อยู่ที่จมูก ทีนี้พอแม่โก้เข้าไปปุ๊บ มิกกี้เอาผ้ามาใส่ค่ะนะคะ แต่เวลามิกกี้ใส่ผ้านะคะ มิกกี้ไม่ได้มองเลยค่ะนะคะ แต่ว่าเหมือนจะชำเลืองเล็กๆ เท่าที่แม่โก้สังเกตนะคะ แต่น้องมิกกี้เอาอีกด้านนึงออกค่ะนะคะ เอาด้านนี้ออก ซึ่งแม่โก้ก็เอ๊ะ เพราะว่าเราสอนลูกมาตลอดแล้วลูกก็ใส่ด้านนี้ออกตลอดเลย แต่เกิดอะไรขึ้นกับลูก ลูกเอาด้านนี้ออก ก็เพราะว่าแม่โก้ลองจับด้าน อ่ะ บอกมิกกี้ครับ กำลังจะบอกลูกเลยค่ะนะ กำลังจะบอกลูกว่า เอา เอา เอาด้านนี้ออก ยังไม่ทันจะอ้าปากบอกลูกเลยค่ะ ช่วงที่เราจับแมสนะคะ อ๋อ ถึงบางอ้อค่ะ เปียกน้ำลายค่ะ แต่ลูกเรานะคะ ก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เอาด้านที่ไม่เปียกน้ำลายอ่ะเข้าหาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งตรงนี้นะคะ ทำให้เรารู้ว่าลูกเราระดับความพัฒนาการหรือว่าการตัดสินการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าลูกเราดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็โอ้โหชื่นชมลูกในใจเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์อุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ป้องกันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ การดูแลลูกนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะรู้สึกว่าภูมิใจเลยค่ะ ในตัวลูกนะคะ อย่าเฟลนะคะ อย่าผิดหวังนะคะ อุ้ยลูกเราเป็นออทิสติก ออทิสติกไม่ได้แปลว่าด้อยค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่แม่โก้เห็นลูกว่าออทิสติกไม่ได้แปลว่าด้อยอะไรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ภูมิใจนะคะ ไม่ต้องผิดหวัง ไม่ต้องท้อนะคะ ว่าลูกเราเป็นแบบนี้นะคะ ลูกเราก็มีข้อดีกับเขาเหมือนกันค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ